นี่ค่ะมา โอ้ยทำอะไรอยู่คะ
ใส่แว่นให้กาย
อ๋อวันนี้เป็นหลังจากเราเรียนสกีไปแล้วรอบหนึ่งนะ
ใช่วันนี้เรามาเล่นกันเองค่ะเดี๋ยวอย่าลืมเรายังไม่บอกเขาเลยว่าเรายังอยู่กันที่
เราจะมาเล่นกันเองแล้วค่ะ
Hoshino Resorts Tomamu
โอเคค่ะวันนี้เราจะมาเล่นสกีกันว่าเถอะ
นี่ดูน้องเกด
น้องเกสตอนนี้ก็พร้อมแล้วน้องเกสเล่นเก่งสุดในบรรดา4คนเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
มีไม้สกีแล้ว
มีไม้สกีด้วยค่ะก็เดี๋ยว พ่ออินจะขึ้นไปกับน้องเกส ถูกไหมส่วนแม่แอนกับน้องกายจะอยู่บริเวณแถวนี้ให้เล่นแบบ
ใช่ เด็กๆแบบ
เด็กๆหน่อยเพราะว่าน้องกายก็ยังไม่เก่งมาก
กายยังไม่เก่งแล้วก็ขึ้นไปชันมาก
มาม่าก็ไม่เก่งด้วย
ชันมากไม่ไหวก็เดี๋ยวพา
โอ้แต่เด็กๆนะน่ารักมากเลย ถ้าพร้อมไหมเด็กสองคน
พร้อมไหม
พร้อมไหม
ป๊าป๊า
Triangle Triangle
ไอโกโอ
โอ้เก่งกายหยุด Triangle คือการหยุดนะคะทำขาไม้สกีเป็นขาสามเหลี่ยม
นี่ไอโกได้แล้ว หยุดกัน อ๋อ โอเค
น้องแกนะ
น้องเกดไปแล้วเดี๋ยวก่อนป๊าป๊ายังไม่ได้ใส่เลย ตอนนี้เดี๋ยวเกดกับป๊าป๊าจะ ขึ้นลิฟต์ไปนะคะ
ป๊าป๊าจะรอดไหมอะหมาเป็นห่วงมากเลยไม่ห่วงเกสเลยนะเนี่ย
นั่นดิ น้องเกดช่วยเหลือป๊าป๊านะคะ
โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย
ส่งป๊าป๊ากับเจ๊เกสเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ นี่ป๊าป๊ากับเจ๊เจ๊ลงมาแล้ว ใช่หรือเปล่า มาแล้วมาแล้วมาแล้วเฮ้ยโยโย่
เป็นไงจะไปวัดกับพี่ไหมคะน้องสาว เป็นไงเกสไปไหนแล้วโอ้โห
เป็นไงบ้างคะเกด
ลงมาค่ะ
เป็นไงบ้าง
ล้มคนละที
เหรอป๊าป๊าเก่งแล้วนี่
ไม่ลงสองที
หนูล้มสองทีป๊าป๊าล้มหนึ่งที
งั้นป๊าป๊าก็เก่งแล้วดิ
ฮะป๊าป๊าล้มหนึ่งที
ลงครั้งที่สองนี่เจ็บปวดมากอะไม้
เจ็บปวดมากเลยเหรอ
มันกระแทกขา
โอ้เหรอตายแล้ว
อ๋อ ไม่เป็นไรใช่ไหมคะ
อะไรอะ
แต่เมื่อกี้เกือบลุกไม่ได้เนี่ย
เดี๋ยวขอตัวไปเล่นก่อนนะส่วนแม่แอนเดี๋ยวจะไปถ่ายคลิปน้องกายเล่นต่อโอเคป่ะ
ใช่ ค่ะโอเคค่ะแล้วเจอกันน้องเกดบ๊ายบายค่ะ ตอนนี้นะคะตากายบ้างเดี๋ยวเราจะไปดูลีลาของน้องกายเล่นสกีกัน
เล่นเก่งตรงนี้
เล่นไหวไม่ไหว
ไหว
เล่นเก่งไหม
เก่ง
จริงอะ
ดี
เดี๋ยวไปดูกันตามแม่แอนมา อะไรยังไม่พร้อมเลย ตอนนี้กายก็พร้อมแล้วนะคะ เบรกเบรก แล้วตอนนี้กายก็พร้อมแล้วนะคะมา ไหนเบรกดิเบรก โอ้ เบรกสามเหลี่ยมดิ หยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน เบรกเป็นสามเหลี่ยม โอเคมา ไหนเบรกดิเบรกดิ โอเคเก่งมากมาเลย ไหนเบรกสิเบรกสิ เก่งมาก มาเบรกเบรก เก่งมาก มา มาครับ เบรก เก่งมากเลย สนุกไหมลูก สนุกไหมลูก
你插队。
เดินไปกระดึบกระดึบกระดึบ ให้เขาไปก่อนให้เขาไปก่อน โอเคไป นี่แหละกายบอกว่ากาย จะซ้อมใช่ไหม กายจะซ้อมใช่ไหมครับ ชอบไหมชอบไหม ชอบไหมชอบสู้ใจสิสู้ใจสิ ตอนนี้กายกำลังต่อแถวนะคะเดินขึ้นไปยังจุดเริ่มต้นใหม่ นี่เขามีแบบว่า รางล้อเลื่อนค่ะ ต้องยืนนิ่งๆนะไม่งั้นล้มเข้าใจไหมครับกาย ไฮเทคมากเดินขึ้นเนินเราไม่ต้องเดินเอง กายต้วมเตี้ยมขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะครับมาเดินมาไปต่อไปเริ่มใหม่ครับ ไปเลยพร้อมมั่นใจไหมครับ ไหนดูหน้าคนมั่นใจโอเคก่อนดิ โอเค ไป let's go มาเลย ลงมา ล้มแล้วต้องลุกเองให้ได้นะ ระวังคนถ้าเจอคนก็เปลี่ยนทิศทางครับ เก่งมากเลย very good กาย very good ทำไง เดี๋ยวรอบนี้นะคะกายจะโชว์สเต็ปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาไหนเลี้ยว กลับเลี้ยวกลับ โอ้เก่งมากเลย ออกมาวิ่งตาม เบรก เบรก ลงไปลงไป <laughs> ตามไม่ทันกายเก่งมากเลยอ่ะ
ตอนนี้นะคะ เราทั้ง3คนจะเล่นพร้อมๆกันให้ดูนะ
กายไหวไหม
น้องปะอยากไปเล่นตำรวจ
อันนี้ก็เหมือนกันกายไหวไหมเกดไหวไหม
อันนี้เหมือนกันแหละ
ไอมากเลย
จับท่าดีๆก่อนเร็ว
เดี๋ยว
แม่เลี้ยงหนูเจอเจอ
ลุกไหวไหมมา
แม่ ตอนนี้
พร้อมกันยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ให้มาวิ่งลงไปก่อน
ลงเลยลุย เบรกค่ะ big triangle big triangle อย่าใกล้กันมากอย่าใกล้กันมาก
โอ้ยอย่าเร็วมากดิไม่ทันแล้ว
โอ้ยช้ามาก
อย่าชนกันนะคะถ่ายเด็กๆไปแอนเบรกเบรก big triangle โอ้เก่งมากเลยกาย Big triangle โอ้ เนี่ยฮะ
สนุกมาก
พร้อมจะขึ้นลิฟต์แล้วเหรอคะ มาม่าพร้อมขึ้นลิฟต์ไหมคะมาม่า แอนพร้อมขึ้นลิฟต์ไหม
แล้วค่ะ
ขึ้นลิฟต์ไปแล้วเหรอ โอเคเดี๋ยวเราจะเดินไปขึ้นลิฟต์กันแล้วนะคะ กายเป็นคนแรกเลยเหรอกายหยุดก่อน นี่แกจะขึ้นแล้วค่ะ ไปพร้อมกันเนี่ยมาม่าไปแล้ว เกสเดินนะค่ะI cannot โอ้ เอาเกสจะลงมานะคะลงมา ไม่ทันแล้ว เกสเป็นไงคะเกสหันมาหน่อยค่ะ น้องเกส น้องเกส หันมาหน่อยแล้ว ไปก็สกีเป็นแล้วนะคะโอ้โห triangle โอ้ triangle ค่ะสนุกไหมคะ เมื่อกี้เราลงมานะโอ้เกสไม่ล้มเลยอ่ะใช่ป่ะ โอเค โอเคเดี๋ยว bye bye นะ
ตั้งใจลบ
เออ มาเป็นไง
สนุกดีแต่เหนื่อยมากเลย
เหนื่อยมากเลยอ่ะ จะทำอะไรคะ โอ้ โอเค bye bye
อ่ะ
วันนี้สนุกจังเลยนะ แล้วพบกับคลิปอันใหม่อีกทีนึงนะคะหลังจากเราเก่งมากๆนะ
โอเค
โอเคบ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
หนูว่าเก่งสุด
เก่งกว่าป๊าแล้วเหรอ
อะไรนะกาย
หนูว่าเก่งสุด
โอ
เอาเก่งสุดมีโม้ด้วย
้ บ๊ายบายค่ะป๊า
บ๊ายบายค่ะ
อันนี้เล่นจนเขาปิดเลยนะคะ เล่นจนเขาปิดเลยนะคะพอยังคะ พอแล้วใช่ไหม กลับที่พักนะ โอเคบ๊ายบายครับ บ๊ายบายครับ
ถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ชอบคลิปของเราอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe และกดกระดิ่งนะคะ
เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะคะบ๊ายบาย